เหี้ย
กราบสวัสดีครับยาวันนี้เราอยู่กันที่เกาะมันนอกมันในนะทุกคนดีใจดีใจ วันนี้เราจะมาตกหมึกกันอีกแล้วนะเราอยู่กันกับไตอุ้ยครับไตทั้งโบนะแล้ววันนี้หนาที่ขาดไปหนาเลยคนนี้ครับน้าบัวลอยครับดูครับมาแล้วนะครับมาให้ขิงกันทุกคลิปเลย น้านิวถือพักกล้องให้อยู่นะวันนี้เรามีคอนเทนต์กันด้วยโอ้ยเหนื่อย วันนี้เรามีคอนเทนต์กันนะวันนี้เราจะมาตกหมึกแข่งกัน3คนนะน้านิวน้าบัวลอยนะแชมป์นะฮะ
อะไรอ่ะ
ใครได้น้อยที่สุดเป็นอันดับ3นั่งหลังกระบะกลับบ้านนะครับ
อะไร อะไร
แล้วก็ เบอร์หนึ่งเดี๋ยวทำใครได้ที่หนึ่งวันนี้จดสกอร์ไว้เราจะทำรูป ของคนที่ได้คนที่หนึ่งแฝนคอคนที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับแล้วก็เรียกอาจารย์เป็นเวลา1ทริปนะครับ ฝากกดซับ
มีกันหรือยังปลาตาหวาน
จ่ายตังค์กระแสด้วยเหรอ
เออนี่สั่งมาก่อน พอสั่งปุ๊บแม่งอีกวันสองวันแม่งขึ้นแบบโอ้โห ตรงนี้สั่งมาก่อน อันนี้จะสั่งเหยื่อไว้บนเรือแล้ว
ไปขายเหรอ
เออลูกค้ามีขายแม่งเรือ
ขยันซะด้วย
เขาให้หลอกขายบัวลอยหน่อยเฮ้ยบัวลอยมีเยอะนะเนี่ย
นู่นคนข้างๆผมอ่ะกำลังฮอตตอนนี้กำลังเย็ดเก่งอยู่
นิวเห็นหมึกยัง ใส่แว่นแล้วเห็นหมึกยัง สุดเลยนี่ไหม
ปลาเหี้ยก็ได้กัดผมไว้น่ะตุ๊บ
เออเฮ้ย
มีไหม
น้ำบาเลยนู่นในช่องนู้น
อ๋อ
ไล่กัดทุกปลาอยู่ตุ๊บตับตุ๊บตับ
มีสากมีอะไรอยู่แล้วเนี่ย ค่ำนะ นิวตียัดหินเลยข้างหน้า วันนั้นมันจับอยู่นู้นด้วย
ข้างในนะ
เออ
หมายสวยนะ ยี่สัตว์จับกูยี่
อะไรแชมป์อะไรอะไร
หินป่ะวะ
หลอนเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมีป่าด้วยมีป่าด้วย
หลอนเหรอมึงอะ
ไม่อยู่
เฮ้ยหินเปล่า
หรือหินวะ เฮ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใช่วะ ไอ้เชี่ยอยู่นี่เอง
โอ้ยใส่กันใหญ่เลยเว้ย
ใคร
ใส่กันใหญ่เลยเว้ย
น้าบัวลอยเดินขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวหนูนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวที่ช้อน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 อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เปิดนี่ก่อน
ติดนิดเดียวเอง
ใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้น โอ้ย ไม่ค่อยได้โดนหมึกใหญ่อะเนาะคนมันก็ตื่นเต้นอะ เอาลากหัวไปนู่น ลากไปใส่สิ ช้อนไม่ถึง น้ำบนลอยมาแล้ว
ใส่แล้ว
ใส่ใจเย็นนี่ไม่เคลียร์ของเลย
กูอยู่นั่นน่ะมึงไม่เปิดอ่ะ
เอาใส่ดู
จานคัดอยู่บ้าครับ
ไม่ใช่เหรอ คาดรูครับ
นี่เปิดรูไหม
ไปหาซื้อมาใช้ซะนะหนูนะ ไม่ว่านะ
น้ำบนลอยนะฮะไซส์สวย
ครับผม
ไซส์สวยนะทุกคน น้ำบนลอยเปิดบินนะครับโลกแตกโลกพังมาแล้ว
อีกแล้วเปิดบินอีกแล้วเปิดบินอีกแล้วเบื่อ
หาย ชิบหาย มีตัวเดียวมองแล้ว
มีตัวเดียววะ เออน่ามีคู่อะ
คลื่นอย่างเงี้ยแม่งเมานะเนี่ย
ใช่ ไต่มาปะ
ใครเมาบอกด้วย
มาทำไง
โอ้ยอยู่ข้างนอกว่ะ
หมาคมนิยมปาด
จับไว้นิว เออ
ปล่อยดิปล่อยไว้ดิปล่อยไว้ดิเออปล่อยไว้
ใช่ไปดิใช่ไป
แช่ไว้ก่อน แช่ไว้เลย
ขาวเนี่ย ไหน
แช่ไว้เลยพี่รอแช่ไว้ก่อนเลยมันจับอยู่อะ แช่ไว้เลย
เฮ้ยตามอยู่นี่ไง
เดี๋ยว นี่อยู่นี่เห็นแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วตาเปล่าด้วยใจว่าแช่ไว้ก่อนไอ้แช่ไว้ก่อน ไอ้แช่ไว้ก่อนไอ้แช่ไว้ก่อน
ติดสบายว่ะ
แต่ขึ้นมาเลยอย่าให้มันไอ
แต่อย่าไปเชื่อแต่อย่าไปเชื่อไอ้นิว
นี่ลอยนั่นนะไอ้แชมป์ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
จับแล้ว
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ยังไม่จับ
ปล่อยจม
ไม่เอาสีนี้เหรอวะนู่นเห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่หลังเอ้าปล่อยผม
เอา
แต่ไม่ได้วัดติดเหรอ
ขึ้นมาไต แชมป์ปล่อยมันไปเถอะเช็คหน้ากระบะหลังแน่ โอ้ยมึงเอาขับรถเลยเหรอไอ้เหี้ย ไหล
เฮ้ยไม่จับแล้วว่ะ
อยู่ไหนอะ
อะไรอยู่เนี่ย ยังไม่เอาไว้คู่มันก็ไม่เอาด้วยนะ ชื่อคือโปโลนี่ไอ้สัส แปะไม่อยู่เลยวะ ยังไม่ได้ใส่แว่นเลยชัดแจ๋วเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่นับหน้าต่ายไม่ขึ้นอ่ะ ใส่วะคู่มันไม่เอาสีเขียวรู้แล้วไอ้เหี้ยเปลี่ยนเลย สีนี้ไม่เล่น
ปล่อยใช้สีชมพู
เห็นคาตาเลยว่ามันไม่จับสีเขียว
ใช้สีชมพู
ราคามาหมดเลย
เชื่ออาจารย์กัน อาจารย์เลยเปล่า
อะไรวะนอกกระแส มันในกระแสของมึงนิวไม่ใช่นอกกระแส
ปึ๊บต้องเจอเว้ย
ตัวขี้ตัวดำมาเหรอ
สีกะหรี่สีเก่งแล้วสีม่วง
อ๋อคิดว่าตัวดำ เฮ้ยเดี๋ยวเรือก็ล่มหรอกไปยืนข้างหลังกันหมดอะ ไปเดี๋ยวไม่ถือสวิงไปกันเนาะ
เห็น แล้วเนี่ย
เอาสวิงเรื่องหลังอ่ะไต่เอื้อมมือมาเอาสวิงหน่อยครับ ให้นิ้วออกไปแล้ว
โอ้โหวันนั้นนะโอ้โห พวกบางคนผมมานอนกลางร่มเป็นแถวเลยอะ เออ นี่ไง มาเล็กมากกว่า มาเล็กเนี่ยตาย จริงเนี่ยไม่สายนะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ค่อยค่อยใจเย็นโอ้ย
เออ
เฮ้ยตัวเล็กนะปะเนี่ยนิว
นะพี่เล็กใหญ่หมด
โอ้ยไม่รีบเยอะแค่มันขึ้นมาขนาดนั้นนะใจเย็นดิ
ตัวเล็กเลยขึ้นมาเร็วของครับ
ไม่ใช่เราต้องมีเรามีความสุขกับการตกหมึกเลยดิ
จะต้องเร่งทำสกอร์
ไม่รู้กี่คลิปปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะมันมาแล้วเว้ยมันไล่มาแล้วเว้ย
8
มันไล่มาแล้วเว้ย
ไอ้เชี่ยเล็กนักวะ
ไอ้นิวนับบอกว่าตัวเนี้ย
นะพี่มึงเล็กใหญ่น้ำหมดบอกแล้ว
หลุดขาดหลุดขาดหลุดขาด
เดินต่อไปไม่ไหว ในวันที่เหลือเลี้ยวแรงในหัวใจ
ว้ายนิว
8 8
ว้าย
เฮ้ยอะ8 8 8 8 8
แปดได้ที่แปด
ไปอีก8 ไปอีก
นิวแปดไม่ได้แปด
8ไม่เต็ม
แต่พูดผมหน่อย
อย่างน้อยเขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้ว
น้ำเย็นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีสายมีสาย มีสายไต่เดี๋ยว มีครูปะ นี่มันพุ่งไปนู่นโอ้ย ก้าว
อย่ายกนี่
ยกแล้ว เฮ้ยโว้ยเอ้ย
โอ้โห
ทุกคนครับ วันนี้เราเข้าฝั่งกันแล้วนะฮะเรา จะมาโชว์ผลงานกันนะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องน้อยๆดวงนี้ด้วยนะวันนี้มันมากต้องยอมรับให้น้าบัวลอยเป็นอาจารย์ไปนะครับวันนี้เขากดนี่ฮะกดไปเป็น10ตัวนะฮะเกือบ 20ตัวนะครับวันนี้
17 หลุดไป 4 ตัว 4-5 ตัว
ถ้าหลุดนับแล้วคนเดียว20ตัวนะวันนี้ ตามมาติดๆเลยก็เป็นไต่ช่างโบนะครับ10กว่าตัวนะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ และก็น้านิวยอร์กนะฮะ ตามมาสุดท้ายผมที่โหลยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะฮะและนี่คือผลงานในทริปนี้ในวันนี้ของพวกเรานะฮะฝากกดซับด้วยนะครับผม เป็นไงฮะฝากกดติดตามด้วยนะฮะ และขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะครับผม ไต่ช่างโบ และแท็กลงข้างล่างนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนพบกัน EP ต่อไปวันนี้ขอบคุณครับ